อยากจะลงสนามเนี่ยอยากจะป้องกันตัวเองว่าไม่อยากทำอะไรผิด อยากจะผิดพลาดให้น้อยที่สุด แต่วันนี้เนี่ยค่อนข้างมาเรียนจากคุณแพรินแล้วก็ครอบคลุมได้ค่อนข้างลึกนะครับคำตอบก็คุณแพรินก็ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับคุ้มแน่นอนครับต้องมาลองเองครับ
สวัสดีค่ะคุณซาฮิบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะคะ อยู่กับคุณซาฮิบนะคะ ในสัมมนาเสือนอนกินนะคะจำนองขายฝากรุ่นที่ 7 แล้ว คุณซาฮิบนี่คือโอ้โหเป็นคนดังของรุ่นเลย เป็น founder ของ ชีคเตอร์ นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันด้านการแบบ matching ของแม่บ้านที่แบบมีชื่อเสียงเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาขอสัมภาษณ์คุณซาฮิบด้วยเพราะเราเรียนจบกันแล้ว ให้คุณซาฮิบช่วยรีวิวให้หน่อยค่ะว่าตอนนี้เรียนแล้วเป็นไงบ้าง
ครับก็จริงๆตอนแรก ตั้งใจว่าอยากจะมาเรียนเพราะว่าสนใจฝั่งขายฝากกับจำนองมาที่บ้านก็คือทำอสังหามาสักพักหนึ่งแต่ว่าพอรู้สึกว่าอยากจะลงสนามเนี่ยอยากจะป้องกันตัวเองว่าไม่อยากทำอะไรผิด อยากจะผิดพลาดให้น้อยที่สุดนะครับก็เข้าใจว่าตอนบางครั้งคือไปอาศัยกับทางที่บ้านก็ได้มุมมองหนึ่งนะครับแต่วันนี้เนี่ยค่อนข้างมาเรียนจากคุณแพรินแล้วก็ครอบคลุมได้ค่อนข้างลึกนะครับก็ จากเนื้อหาที่เราได้เรียนตอนเช้านี้ก็พอรู้สึกว่าพอรู้อยู่แล้วนะครับแต่ตอนมาตอนช่วงบ่ายเนี่ยก็ค่อนข้างเริ่มแบบลึกพอที่แบบก็น่าสนใจดีนะครับแล้วก็คำถาม
อืม
Q&A ก็ค่อนข้างเหมือนที่เราได้ฟังกันกับคลาสทั้งหมดก็คือคำถามหลากหลายและคำตอบก็คุณแพรินก็ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับก็รู้สึกว่าวันนี้ถ้า
อืม
ได้มาเรียนรู้ค่อนข้างเยอะนะครับจากสิ่งที่เคยลงประสบการณ์ on ground แล้วก็ พอสามารถที่จะลงมือไปทำโดยที่อาจจะไม่ผิดพลาดมากกว่านี้ครับ
คุ้มไหมคะคลาสนี้
คุ้มแน่นอนครับต้องมาลองเองครับ
<laughs> ขอ3คำสำหรับคอร์สนี้หน่อยค่ะ
ยังไงดีครับต้องมาลองเองครับ
ต้องมาลองเองนะคะโอเคขอบคุณรีวิวสำหรับคุณซาฮิบนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ